เบอร์มาแล้ว
โอ้โหมึงเริ่มตรงนี้เลยวะ
ได้ครับ
กูสาผ่านไป3
ขยับไมค์ให้ผมหน่อยขยับไมค์ให้ผมหน่อย
ขยับอะไรนะ
ขยับไมค์ขยับไมค์ โลโลโลโอเคก็ได้ยินนะ
ขยับไม่หรือขยับ
ขยับไมค์ มันทำไมไม่ได้ยินเสียงอันนี้วะ โอเค เออก็ได้ยินนะ
มึงเฟลใช่ไหมแล้วมึงมันได้ยินเสียงมึงไหม
ได้ยินได้ยินได้ยินดู โอเคเริ่ม เก็บดอกไม้ครับเก็บดอกไม้ก่อน เก็บดอกไม้ให้คุณนะครับ
มีปิ๊กไหม
โอเค ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเกี่ยว
ริวจะไม่ยุ่ง
ถามริวจะไม่ยุ่ง
โอเคคราวนี้เราจะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยครับ
ป้าป้าเลยครับตืดตืดตืด เก็บดอกไม้ครับ
ขอแค่มีแอทแทก
ครั้งนี้นะฮะเราก็จะมาทำไฟให้ได้ก่อน เพราะมัน ครับผมเป็นอยู่แล้วครับผมเป็นแล้วครับผมเป็นแล้วครับ
โอ้ย
คุณต้าครับมึงหาวไม่อายใครเลย
ไอ้ทำไมครับอยู่หน้ากล้องไอ้ทำไมเดีย
อ้าว นี่ออก YouTube นะครับ
มุก จะอัพไหมคลิปนี้ถ้าเกิดเสียงดังก็จะอัพนะ
ครับอัพแน่นอนครับ
พูดดังๆหน่อยเดียวตัด
โอ้
ชัดดูเลยสัตว์
คุณทำไมพูดแบบไม่เกรงใจคนดูเลย
เก่งใจทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห
โรเบเกอร์ฮาร์เกอร์ไอ้พอป๊อปเกมเมอร์เขายังพูดคำหยาบ
เฮ้ยเอาไม่ทำไมแป๊บนึงครับ
หลังใหม่
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงอยากจับนิดนึง โอเค ไม่เสียงมันดึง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  โอเคครับ ได้แล้วครับ
เมื่อกี้หูฟังหลุด
ฮัลโหลหูฟังหลุดครับ ฟังหลุดครับ โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ถ้าในหูฟังจะได้ยินเสียง เมื่อกี้หูฟังหลุดนะครับ
ครับผมโทษนะครับที่หูฟังหลุด ไม่ได้ตั้งใจให้หูฟังมันหลุดครับแต่หูฟังมันหลุดเองครับ
ฮะ
แป๊ว ผมมีนะครับ
นี่แค่ หลบ
หลอด
หิวแล้วหิวแล้วแดกแดกแดก
ยังไม่หิวมากครับเก็บไว้ก่อน
ว่าไปแดกไปนะ ความหิวมันจะเพิ่ม
ต้องบ้องอ่ะ
แล้วก็จะไม่หิว
กูก็อยากเป็นฆาตกรอ่ะ
มุกไข่วะนะ ใครเป็นคนภาคเจ็ดเส้นภาคคอเสียง
อืม อันนี้ได้แล้ว
ไม่อยากชวนโผ
ตัดไม้ตัดไม้เอ้ย เอ้ยเอ้ยชอบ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 
ชอบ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 
เว้ย
เก็บไหมเก็บดีครับ
ไม่เก็บ
ตรงนี้มันคืออะไรไม่รู้
ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ครับปลูกต้นไม้
เดี๋ยวลองชับลองชับตรงนี้
ไม่ได้ไม่ได้
เค้ก
ตืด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  ไอ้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  โอเคพอละ ฆ่าตาย อ้าวกระต่ายออกมา
เฮ้ย โอเค ไล่กันไปเป็นเช้าอะไร
โอเคครับ เราก็มา
ตัดไม้ทำลาย
อะไรครับได้แล้วด้วย
ครับ
เดี๋ยว ยังไม่ใช่โอเคต้องครับแล้ว
โอเคได้พอดีเลย
ไม่พอดีเลย โอเค ถือไฟไว้ก่อนครับ
part ที่แล้วเราโดนไฟไหม้ตาย
ไม่ใช่ครับเรา
มืด
กลัวความมืดโอ้ยไม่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 น่ากลัวนะกลัวบาปกรรมบาปกรรม
ไอ้ทางไม่ โอ้ยมึงครับทอสแต่มึงไม่ครับทอสสักทีไม่ไปเสือกไปครับไอ้นั่นอีก
กูกลัวแม่งเผาซอสเผาผมมันเหลือเกินเนี่ย
เอาคอสไปเลย ซอสบันดา
ริวละกลัว
ซอสบันดา เฮ้ยไม่ใช่ดาบซอสลูกเรือ
นี่ไงครับหินอันนี้แล้วกูจะเผามึง
เผาไม่ได้อ่ะ ขวา
โดด
ย้ำ
หินนะหินหินหิน เอาหินเอาหิน
ปล่อยไหม ปล่อยไหม เหรียญมึงหมดแล้ว เหรียญ
ครับผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว
เหรียญมึงหมดแล้ว
ครับผม หมดไป เล่นหมดไป30กว่าบาทแล้วเนี่ยผมเล่นร้านเนี่ยโอ้ เด็กเนาะเด็กเด็กไม่ดีเลยเราเนี่ย ท่านผู้ชมอยากเป็นตัวอย่างนะครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ไม่
นี่ครับไม่นี่ได้แล้วครับ น่า
ไปนั่งเป็นเพื่อนมัน
ครับ คุณต้าเนี่ยเป็นคนที่สำคัญมากนะเกิดคุณต้าไม่มาเนี่ยผมไม่สามารถแคสได้เลยนะ
ทำไมครับทำอะไรไม่เป็น ใช้แฟบไม่เป็น
ครับ
ใช้แฟบไม่เป็นก็ยังแคสอีกไม่รู้มันเป็นที่อะไร
อืม อย่าวิจารณ์อย่าวิจารณ์เดี๋ยวคนดูรู้
ไม่ได้ใช้ยาก
อ้าวทอดหมดแล้วเหรอ
ถามว่าพี่ใช้ Windows อะไรในการบันทึกเอ้ยไม่ใช่น้องใช้ Windows อะไรในการบันทึกครับ
Windows XP ครับ
XP
อ้าวกินเนื้อไป
ถามว่า Windows XP บันทึกได้ยังไงอ่ะก็บันทึกได้ครับแต่บันทึกหน้าจอไม่ได้เฉยๆครับ
ครับ ครับ ครับได้แล้ว นี
ชี้
่
ทอนมึงมากถือดิมืดขึ้นมามึงตายนะเว้ย
เออรู้
ตอนนี้มันเช้าอยู่ จะมืดแล้วจะมืดแล้วมึงดูนาฬิกาดิ
แต่ก็ยังไม่มืดสักหน่อย
ไอ้สัตว์มืดแล้ว นั่นจะมืดแล้วจะมืดแล้วมืดแล้วทอนดิทอนทอนโอเค
ว้า มืดแล้วครับ
ดูอ่ะเออดีภาพทอนดิ
ข้าวไว้ก่อนนะครับเสียว เก็บหุ่นเชอรี่ เก็บไว้เยอะฟางมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆครับ เอาไว้กินนะทุยนั่นควายกับวัว
ใช่มันเป็นไฟ
ท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์ท่าพระจันทร์ทุยนั่นบางละจัน เก็บ
โอ้พอกับมึง
เฮ้ย
ว่ามึงกูยังห่างกว่ามึง มึงแป๊กกูเยอะเลย
นี่เก็บ
ทอนมึงหมดแล้ว
เผา เผาเผาโชว์
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้เก็บทอนไปมาวางไว้ตรงนี้ เก็บทอนมาวางไว้ตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่เก็บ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 ดอกไม้เรามีดอกไม้อยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ยดับเอ้ยทอนจะหมดแล้ว11 9 8 7 5 4 3 1หมดแล้วหมดแล้วเร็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 ว
นี่วันที่เราคนของผม safety first ได้เสมอครับ
ไอแคนซี
จะเช้าแล้วครับจะเช้าแล้วครับ
ไปไว้ก่อนเก็บเช้าแล้ว
เก็บ
เช้าแล้วเช้าแล้ว3 2
หนึ่งโอ
1
้
เอ๊ะเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เก็บ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เก็บไว้
เป๊ะ
ครับไปดิครับนี่ โอเค ของก็โอเคแล้ว ตัดไม้ต่อ
ตัดทำไมไม้ต่อ ต่อเหลือสอง
คุณโดนอะไรต่อยครับ
ต่อ
แล้วต่อยนานยัง
มุก
ต่อยนานยังครับ
พึ่งต่อย
อ้าว แล้วอะไรต่อยคุณกันแน่ครับเนี่ย
พึ่งต่อยเอ้ยต่อต่อย
อ้าวต่อยแล้วต่อยนานยังอ่ะ
พึ่งต่อย
อ้าว อะไรต่อยกันแน่เนี่ยคุณโอ้
มันต่อย
อ้าว
เอ้ยต่อมันต่อยแต่ว่ามันเพิ่งต่อยเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อเหรอ
เพิ่งมันต่อยเมื่อกี้ต่อมันต่อยมานานแล้วเข้าใจป่ะ
อ๋ออย่างนี้ มันแก้ได้
เฮ้ยไอ้อะไรนะไอ้
ดูแมป ตรงนี้
แอดมิน แอดมินเขาไอ้นั่น
เฮ้ยแครอทเก็บแครอทก่อนนะครับ ตอนนี้สมองกำลังขึ้นนะครับ
อะไรนะไอ้ เห็นอะไรนะไอ้ตังไอ้ ใหม่ตอนใหม่อะไรนะ ฮอร์โมนเออว่าไอ้ตังมึงรู้อะไรไหมฮอร์โมนตอนจบสัปดาห์หน้าวะ
เหรอ
ยังไม่ได้ดู เขาบอกสัปดาห์หน้าฮอร์โมนตอนจบ no
จริง
จริงดิ
ไม่เชื่อ
เอามึงดูเกมมึงนะ ไอ้
เออไม่ต้องดูหรอกเฮ้ยนะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
คนหน้าแตก
เดี๋ยวคุณหน้าแตกจะยุ่ง
<laughs>
ครับขุดไอ้ อะไรวะ
ฮอร์โมนดูลบอย่าง
มันคืออะไรอะ คืออะไรอะ บุหรี่ครับ
ใช่
ลบมาจากบุหรี่
อุ้ยลบมาจากบุรี
เพราะว่าใส่ชุดก่อนดีกว่าครับช่วงมาใส่ แน่ได้แล้ว
กลับวันนี้ได้ไหม
จำได้ครับจำได้
นี่
อ่ะกินแครอทก่อน กิน อย่าพยายามอย่าพูดมากครับคนดูเขาจะรำคาญนะ
เอ้าแต่ถ้าคุณไม่พูดมากคนดูก็จะหลับ
อ้าว
<laughs> เราพูดครึ่งๆกลางๆไง อย่าหลับนะโนวินโนวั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 
ผมอยากรู้ว่ามันคราฟอะไร
กูชอบรถไฟ
เกี่ยวอะไรรถไฟเนี่ยผมอยากรู้มันมีไว้ทำอะไรอะเนี่ย
มันมีไว้กันไฟไง ก็มึงลองดูดิมันมีไว้กันไฟ
จริง อะไรวะ
มีไหมปืนไฟมันโป้งโป้งโป้งไฟ เนี่ยไอ้โกงู
กำ ไม่กล้าเล่นนะ อะไรอะ ตรงนี้มีอะไร เออว่ะ ไม่สังเกตเลยมันคือรอยอะไรวะ
ไหนวะ
เนี่ย
เออว่ะ ไอ้เหี้ยเลยทำไมไม่เด็กจะสังเกต
เฮ้ยหมวก
ไม่เด็กยังสังเกตที่หายเลย ดูพวกเราดิ
อะไรอ่ะ
ดูพวกเราดิ พวกเรากับเด็กมันสังเกต ครับหมวกที่ใส่ หมวกมึงอ่ะ เอ้ยเท่เป็นนักมายากลขึ้นมา
ว้า อืมเขาช่างสังเกตกว่าเราครับเด็กสมัยควรช่างสังเกตนะครับ
ใช่ครับเขาเป็นช่างแต่เขาสังเกต
ถ้าเกิดไม่ช่างสังเกตจะต้องไปช่างสังกะสีไงครับ แมวแมวแมว โอเคครบแล้ว
มาถึงลงมาไทยทุย
ครบแล้วเฮ้ยแครอท
หามาก
โอเค เก็บไว้เก็บไว้ ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมแบบ น่าจะได้ยินอยู่นะ เนาะ เออ
<laughs>
เฮ้ยเห็ดเห็ดจริงๆเหรอเนี่ย
เฮ้ย เห็ดมันอยู่
กินได้
หว่างขา เห็ดมันอยู่หว่างขา
เออมันไม่ใช่เห็ดละมั้ง
มันคือดอก
ไม่แครอทนะ ได้เยอะเลย
เดี๋ยวไอ้ตังทำไมมึงไม่เอาเสียงเพลงลง เอาสักประมาณ2ก็พอละ
เอาลงแล้วเอาลงแล้ว
2อ่ะ
เนี่ยดูดิ ออปชั่น
4 <laughs> เอาลงอีก
จะเป็นไร
มันเยอะเกิน
มันได้ยินเสียงกูอยู่หรอกใช่ไหมครับได้ยินใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยินหรอก ขนาดคลิปก่อนมึงยังไม่ได้ยินเลยขนาดมึงเอาเสียงลงแล้วอ่ะ ยังไม่ค่อยได้ยินเลย
ได้ยินได้ยินมันไม่ค่อยมีเสียงอะไรมีแค่เสียงเดินกับเสียงไอ้นี่เราเนี่ย
เสียงเดินวิ่งดังมาก
เออเฮ้ยเออ
มันจะไม่ถึงเวลา เดี๋ยวไม่นานก็ค่ำคาบทอสมาอีกอันดิ ทอสนี่จำเป็นมากแต่ทำไมเราไม่เอากองไฟวะ
เพราะทอสมันเดินได้อึบ เรายังไม่ใช้
เอาทอสอันนี้ก่อนเฮ้ยใช้ตอนดึกดีกว่าใช้ตอนดึก ดึก ดึกใช่ดึกไปว่าปลา
กูจะ
ภาษาไทยดึกแปลว่าปลา ดึกเฮ้ยไม่ใช่นะดึกไม่ได้แปลว่าปลาเพราะปลามันอยู่ในน้ำปลาคนไทยเขาเรียกปลา
เอา โอเคครับ ผมอยากรู้เหลือเกินนะไปแสงที่กับพี่ก็อะไร เดี๋ยวเราตัดไม้ออกก่อน จะมืดแล้วด้วย
ตัดเก็บ
กินได้ไหมกินดอกอะไรเนี่ย
มันคือดอกเห็ด
เออ เอา ภาพมาแล้วอ่ะ
เอามาแล้วก็ต้องวาง
ไม่ผึบ
ไอ้นี่ไม่เห็นคุ้นเลยแป๊บเดียวก็ดับ เอาไปคลิกแค่แล้ววะอัพ
มันไม่ได้
คืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ ผมรู้แล้วครับ มันยังไม่ได้ใกล้จะดับหรอกครับ เห็นไหมครับ
มืดครับ
อืม
เนี่ย มืด
โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เปิดแมปแล้ว เปิดแมป
แมปแปลว่าอะไรอะ
ตรงนี้รังผึ้งก็อยู่ตรงนี้
ไม่รู้อะครับ สรุปรู้หรือไม่รู้ว่าแมปแปลว่าอะไร
แมปแปลว่าแผนที่มั้งไม่
ไอ้ย่ารู้ด้วยเว้ย เฮ้ยมึงก็ฉลาดนี่หว่า
อยู่แล้วครับ ผมว่าผมเคยเห็นในนั่นนะที่มันเผาได้ อยู่แถวนี้แหละถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ
เฮ้ยมีเด็กคอมเมนต์ว่า กูแคสอะไร
เฮ้ย ดับดับดับ
ดับดับดับเร็วๆดิเร็วๆโอ้โห
เกือบ
มีเด็กคอมเมนต์ว่าจะเรียกกูชื่ออะไร ชื่อโทเลอร์ครับ
เฮ้ย ตอนนี้ก็อีกคนนึงที่อยู่กับเราก็คือคุณพี่เตยนะฮะ เราก็จะตายครับ แล้วกลัวความมืดครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทาง
นี่อะไรวะ
ทาง
เฮ้ย
เป็นทางเป็นทาง
อุ้ยทางขึ้นสวรรค์มาโปรด
อย่าบอก อย่าบอกกูอยู่บนหลังพญานาคก็ไม่น่าจะใช่
ไม่ครับไม่ใช่หลังพญานาคหรอกครับ
อนาคอนดา
ใช่ครับ
ทุย เออตรงไป
พญานาคไม่ครับนาคมันจะเป็นตัวอย่างนั้นไม่ใช่ครับนาคมัน
โอเคโอเคโอเคเลิกเลยนะมานับถอยหลังกัน3
สอง
2
หนึ่ง 4 6 4 4 4 4 อ้าว
โอ้โห
รอให้กูวิ่งผ่าน รอให้กูวิ่งผ่านใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ กูก่อ
อุ้ย
ใส่ของ
วิคาบของนี่วะ
ครับ
คาบของ
ครับ
เฮ้ยเอาสติ๊กมาวางสองอันแล้วก็เอาหินมาวางข้างบนสองสามอันนี้ ครับได้ ขวาดิ
อ่ะแดกเห็ดซะเถอะมึง
เฮ้ยได้
ปิดจ้ะ
เอามึงเอาเห็ดเฮ้ยนี่มันกล่องนี่หว่า
เก็บไปด้วยได้ไหมเนี่ย
เก็บไม่ได้
ทุกวันนี้
เอาของมา ตาม
เราต้องซื้อของกินล่อมันเลยเนี่ย
เฮ้ยตามมา
ตามบ้า
เย้เท่
ให้มันกินของอร่อยกินอ่ะ
ได้ด้วยน่ารักจังเลย ได้ด้วยน่ารักจังเลย
คุณมาเอามุกพี่อะไรนะ
รู้บูวิกายอะ
พี่กายเลี้ยงได้ด้วยน่ารักจังเลย
จังเลย
งี่เง่า
เข้าใจยากแล้วล่ะ
มาเออ
พี่เอ็ม
โอเค
จะว่า ทำไมพวกเรารู้จักเขาวะ
ก็เราดูเขาเหรอ
แรกเรารู้จักเรารู้จักพี่เอกก่อนนะเพื่อแบบเปลี่ยนพี่
เฮ้ยผมรู้จักพี่คิวก่อน เขาพี่คือ
ผมรู้จักพี่เอกก่อนนะ
พี่เขาคือไอดอลของผมเลยนะ
เอ้ยแต่พี่เอกคือไอดอลของผมเหมือนกันนะ
เฮ้ย
คืออะไรวะ
อ๋อผมมีนี่ไงมันก็เลยตามผม
พี่เอกคือไอดอลของผมนะ
ไอดอลนะ
ไอดอลอะ ไอดอลอะไอดอล
อุบะ มาดูแผนที่กันก่อน ว้าว
โอ้
เรามาไกลเหมือนกันนะ
เอ้ากูเห็นมึงเดินลงไม่ใช่เหรอ
เรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เห็นมึงเดินลงไม่ใช่เหรอ
ตามพี่มาน้อง เดี๋ยวพี่จะพาไปกินตับ
ได้
รักจังเลย
ตับ
โอ้ยโอ้ย
เลย
น่ารักจังเลย
ยิ้มได้ด้วยน่ารักด้วย
ยิ้มได้ด้วยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยมึงรีบมาเลย ว้าแถวๆเนี้ย
เง่าเข้าใจยากนะ
ไม่ นี่ครับกระต่ายกระต่ายกระต่าย
ตายมาแล้ว
กระต่ายมาเลยบักมันนี่หยุดนะหยุดเลย
แท็กมันแท็กมันแท็กมันกดแท็กมันครั้งเดียวเลยมันก็วิ่งไล่แล้ว
หยุดเลย ออกมา
รู้สึกว่าไปแท็กมัน
นะ
เนี่ยน่ารักว่ะ
โอ้เรากลับมานะเนี่ย
หมาเนี่ยน่ารักที่ผายเลยอ่ะแลบลิ้นได้ด้วยน่ารักจังเลย โพส โอ้ไม่ใช่โพส
เออ พี่ชายผมตกอังกฤษนะ
ทุกคนก็ตกอังกฤษทุกคนนั่นแหละ
แต่พี่ผมตกอังกฤษกว่า เพราะพี่ผมอะยิ้มได้ด้วยน่ารักจังเลย
ใครยิ้มไม่ได้วะ